Hi, Barbie!
เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ ที่หนังสองเรื่องสองรสอย่างบาร์บี้ของผู้กำกับหญิงเกรตาเกอร์วิกที่สอดแทรกแนวคิดสตรีนิยม ผ่านหนังเบาสมองสีลูกกวาด จะเข้าฉายชนกับหนังซีเรียสอย่างออปเพนไฮเมอร์ของคริสโตเฟอร์โนแลนค่ะ ที่โดดเด่นด้วยการใช้ภาษาหนังอันละเมียดละไมเล่าประวัติของนักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งแทนที่หนังจะแย่งรอบกันเองตามประสาหนังใหญ่ชนกัน แต่กลายเป็นว่าคอหนังจำนวนไม่น้อยค่ะ พร้อมใจตีตั๋วชมไปตามเก็บทั้งสองเรื่อง กลายเป็นกระแส Barbenheimer นะคะ ชื่อเล่นที่คอหนังเรียกชื่อภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องแบบมัดรวมกันไปเลย แฟนหนังรายหนึ่งบอกว่าที่ชอบทั้งสองเรื่องค่ะ เพราะว่าเรื่องหนึ่งดูคมคายหลักแหลม อีกเรื่องก็คมคายแต่ว่าไปในทางตลกเพี้ยนๆ อย่างไรก็ตามเขาดีใจมากค่ะ ที่หลังจาก 2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ออกไปไหนในที่สุดก็มีหนังที่ประเทืองปัญญาเข้าฉายสักที ที่สำคัญหนังสนุกด้วยนะคะ ส่วนทางด้านโรงหนัง AMC Theaters ค่ะ รายงานว่าสมาชิกของโรงหนังกว่า 20,000 คน ซื้อตั๋วชมภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้แบบหนังควบ นั่นคือดูทีเดียวยาวๆ รวดไปเลยค่ะ 294 นาที ซึ่งไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มานานมากแล้ว รายงานข่าวระบุด้วยนะคะว่าทั้งบาร์บี้และออปเพนไฮเมอร์ค่ะ ใช้ทุนสร้างราว 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคาดการณ์ว่าสัปดาห์แรกบาร์บี้น่าจะเปิดตัวสูงถึง 90 ล้านดอลลาร์เฉพาะแค่ในอเมริกาเหนือนะคะ ส่วนออปเพนไฮเมอร์น่าจะเปิดตัวที่ราว 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ